ดูนี่ครับ ไหนโชว์หน่อย บ่ออัยการครับท้ายบ่อ ว้าวมาในตลาดอยู่ท้ายบ่อ สี่คัน ก็ วันนี้มีคลิปดีๆมาฝากครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็ได้วันนี้จะไปออกทริปไม่เกษตรนะครับไม่ท่องเที่ยวนะครับทริปนี้จะเป็นทริปของ มาตกปลาครับเทียนที่ซอยเทียนทะเล28นะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับแนะนำมาก็เลยอยากมาลองดูวันนี้จะมาตกทุ่นไส้เดือนนะครับไม่ได้มาตีตะข่ายหรือตีหน้าดินนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตามดูครับ เทียนทะเล28บ่ออัยการเป็นไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูครับ นี่คือบรรยากาศทางเข้าบ่อครับ ขี่มาจากเคหะบ้านเอื้ออาทรไม่นานครับ นี่เป็นถนนภายในบ่อนะครับก็ สามารถจอดรถตกปลาได้ข้างบ่อเลยสำหรับบ่ออัยการเซียนซอยเทียนทะเล28นะครับ บ่อกว้างมากเย็นครับลมเย็นมากมีร่มไม้นะครับ ก็มีสามารถจอดได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มา รีวิวครับวันนี้ออกทริปมาตกปลาคนเดียวครับ วันนี้เรามาบ่อแถวเทียนทะเลครับเทียนทะเล28เขาเรียกว่าบ่ออัยการนะครับ มีรถเข้าถึงนะครับบ่อทั้งหมดมี4ไร่เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับมาลงตกทุ่นเล่นๆนะครับใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับมาลองดูที่บ่ออัยการไม่เคยมานะครับครั้งแรกเทียนทะเล28เดี๋ยวมาตามดูกันว่าวันนี้ ยังมีดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันครับ เดี๋ยวมาดู วันนี้เตรียมเหยื่ออะไรมาบ้างนะครับก็มี ไส้เดือน4ถุงนะครับถุงละ20 บาท นะครับมาลองดูไม่ได้เล่นลำนะครับวันนี้ มาตีทุ่นนะครับแล้วก็มี อุปกรณ์นะครับ สำรองมานะครับขาดไม่ได้เลยเก้าอี้สนามตัวนี้นะครับกินนอน นะครับนี่คือบรรยากาศรอบบ่อ ก็นี่เป็นบรรยากาศรอบบ่อนะครับที่เรียกว่าบ่ออัยการนะครับเทียนทะเลซอย28ก็จะมี1 2 3ตัวนี้บ่อใหญ่นะครับ วันนี้มาตกเล่นๆนะครับปล่อยทุ่นแล้วก็ตกไส้เดือน นะครับวันนี้มาดูบรรยากาศรถยนต์จอดได้ ข้างบ่อเลยนะครับเพื่อนมาด้วยบอกว่าให้ไปหาอยู่ ฝั่งบ้านหลังสีแดงนะครับ ไม่อยากไปนะครับอยู่ร่มไม้ติดรถนะครับ อาศัยเคลื่อนย้ายง่ายวันนี้เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ เหยื่อไส้เดือนครับวันนี้มีตัวพอได้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับตอนนี้ ผ่านไป2 ชั่วโมงเราได้กี่ตัว 2 ชั่วโมงผ่านไปครับได้3 ตัวแต่ตัวเล็กนะครับปล่อยทิ้งหมด มาดูบรรยากาศรอบบ่อเล่นๆครับ นี่หัวหน้าหลานำทีมมาทุกอาทิตย์ครับ ไหนโชว์หน่อยหัวหน้ากิ่งวันนี้เด็ดป่ะ ไหนดึงขึ้นมาดูหน่อยสิ อันไหนของอันนี้ของใคร
อันนี้ของหัวหน้าหลา
อันนี้ของหัวหน้าหลา มาได้กี่โมง
มาแต่ตี 5
มาแต่ตี 5คันเท่าไหร่นะ คันต่อคนคันละ100
ต่อคนคนละ 100 คนละ
มาดูปลาหัวหน้าวัดครับ ว้ามาได้จักโมงเนี่ย ว่าแต่ตลาดอยู่ไทยบ่ หัวหน้าวัดแล้วมาตั้งแต่6 โมงเบิ่ง ไหนเหยื่อ
ปุ่น
จากคัน
ทางปุ่นทางปุ่นจังไดปลาตะเพียน
มาดูบรรยากาศท้ายบ่อครับ อันนี้เป็นช่วงท้ายบ่อต้นกล้วยนะครับปกติที่เราตกอยู่เราอยู่ตรงนู้นแล้วก็เดิน มาตรงกลางมาทางนี้ครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศท้ายบ่อกันมาหาเพื่อนนะครับ บ่อนี้กว้างมากนะ สวัสดีครับ มาท้ายบ่อครับนี่หัวหน้านิว มาได้กี่โมง
6 โมงพี่ผมขยัน
6 โมง
ขยันก็ไปทำงานอีกผมบอกเลย
ได้เยอะป่ะ อะไรนะ
ขยันก็ไปทำงานอีก
เอาใหม่ขออีกรอบดิ มากี่โมง
6 โมงครับ
6 โมง
ไปทำงาน6 โมงครึ่ง
ดูนี่ครับหัวหน้าก๊อต เยอะมากหัวหน้าก๊อตไหนโชว์หน่อยสิ ไหนกระมังอยู่ไหน
กำลังจะรู้ว่า
บ่ออัยการครับ เนี่ยที่เขาบอกว่าตลาดอยู่ท้ายบ่อ ระดับหัวหน้าพงไหนเสือ
นอนตายแล้ว
หัวหน้าก๊อตโชว์วงสวิงครับ แก๊งนี้นี่มาเช้ากว่าทำงานครับ นำทีมหัวหน้าปุ๊ มาตกปลามาแต่ตี 5นะครับแก๊งนี้ มาดูท้ายบ่อครับ หัวหน้าปุ๊นี่ตกจะเล่นนะเนี่ย เอาเงี้ยขี่ข้างขากตกครับ ใหญ่ไหมหัวหน้านานปลาอะไร ปลานิน ไซส์ท้ายบ่อครับ ดูนี่ครับ ไหนโชว์หน่อย บ่ออัยการครับท้ายบ่อ ว้าวมาในตลาดอยู่ท้ายบ่อ สี่คันมันได้จักโมง
6 โมงครับ
ช่วงใจกลางบ่อครับ บรรยากาศดีครับ มี1บ่อ2บ่อ3บ่อครับฝั่งนี้อันนี้เป็นบ่อใหญ่ นี่ทีมงานมาตี 5หรือ6 โมง
ตี 5ครับตี 5
มานปอ นะนะครับนักตกปลาด้วยกันนะครับมากันเยอะเหมือนกันนะครับมาพักผ่อน มีบ้านให้ทุกบ่อนะครับพักร่มแล้วก็มีต้นไม้ในช่วงถนนตรงกลางของบ่อนะครับเชื่อมระหว่าง3บ่อเล็กแล้วก็บ่อใหญ่นะครับ